เรื่องของ แบบทดสอบทางจิตวิทยาเนี่ย โดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับมัน จะเอาไปใช้สำหรับการประเมินบุคลิกภาพนะครับใช้สำหรับการประเมินทัศนคติความสนใจหรือค่านิยมอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนครับ เราเองก็จะเอามันมาใช้สำหรับการประเมิน ผู้สมัครงานว่ามีพฤติกรรมตามค่านิยมองค์กรหรือ core value ของเราหรือไม่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเราต้องเรียนรู้เรื่องมาตรวัดหรือมาตรประเมินนะครับที่เราเรียกกันว่าสเกล เพราะเราจะต้อง เอาเรื่องสเกลเนี่ยไปใช้สำหรับการประเมินแล้วก็การประกอบกับการสร้างข้อคำถามนะครับเอาล่ะ เวลาที่เราจะทำการ ทดสอบเรื่องที่เป็น psychological นะครับไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกภาวะจิตใจภาวะอารมณ์หรือบุคลิกลักษณะของคนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะทำแบบทดสอบวัดเป๊ะๆตรงๆเหมือนกับเรื่องความรู้เลยฮะ เพราะความรู้เนี่ยทำแบบทดสอบ ก็จะรู้เลยว่าตอบผิดตอบถูกถูกต้องไหมครับแต่ว่า ไอ้คุณลักษณะที่เป็นความคิดความอ่าน ภาวะจิตใจภาวะอารมณ์บุคลิกลักษณะของคนทัศนคติความสนใจค่านิยมของคนเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่อยู่ภายในใจของเขาอะ แต่แน่นอนครับเมื่อเขาคิดยังไง เขาก็จะปฏิบัติออกมาแบบนั้นนะครับดังนั้นเวลาที่เราต้องการที่จะทดสอบ psychological ของผู้สมัครงานเนี่ยมันจึง ต้องใช้วิธีการประเมินโดยการ ถามอ้อมๆอ่ะจะถามตรงๆมันไม่น่าจะได้ไม่เหมือนกับความรู้นะฮะ ถ้าเราถามผู้สมัครงานว่ามีความรู้เกี่ยวกับองค์กรของเรามากน้อยแค่ไหนเขาตอบมาเนี่ยเราจะรู้ว่าคำตอบของเขาเนี่ยมันตรงตามที่เราต้องการได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ถามไปตรงๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นการ ทดสอบหรือประเมินคุณลักษณะทางด้านจิตวิทยา ยกตัวอย่างเช่นเราประเมินการทำงานเป็นทีมร่วมกันเนี่ยเราจะถามเขายังไงฮะเพื่อให้เขารู้เพื่อให้เรารู้ว่า เขามีทักษะความสามารถในการทำงานเป็นทีมมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้วิธีการถามอ้อมๆแน่นอนครับเมื่อถามอ้อมๆเนี่ย คำตอบของผู้สมัครงานมันไม่ผิดไม่ถูกหรอก มีแต่เราจะต้อง พยายามวิเคราะห์ให้ได้ว่ามันตรงตามสิ่งที่เราต้องการประเมินหรือไม่นะครับ ดังนั้นการสังเกตพฤติกรรมของผู้สมัครงานไม่ว่าจะเป็นคำพูดสีหน้าท่าทางภาษากายอะไรต่างๆเนี่ย ประกอบกับคำตอบของเขาก็จะช่วยให้เราเข้าใจ ผู้สมัครงานได้มากขึ้นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะในเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ผมจะแนะนำอยู่เสมอว่าเวลาที่สัมภาษณ์ท่านจะต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรมของผู้สมัครงานเนาะสีหน้าท่าทางภาษากายอะไรต่างๆเนี่ย เอามาประกอบ การตีความสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่นะครับแต่เนื่องจากว่า เวลาที่เราต้องการทดสอบหรือประเมินทางจิตวิทยาจากผู้สมัครงานที่เราเรียกว่า psychological test เนี่ย เราจะไม่เห็นพฤติกรรมการปฏิบัติของผู้สมัครงานตรงๆ และเราไม่ได้ถามเขาอะ แต่เรา เขียนข้อคำถามมา แล้วก็ให้เขาตอบว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น เป็นมากเป็นน้อยเป็นถี่เป็นบ่อยแค่ไหนถูกต้องไหมครับ เราไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงเพราะมันไม่ใช่การสัมภาษณ์ไง ดังนั้น เราจึงต้องเขียนเงื่อนไขของข้อคำถามที่เราจะใช้ให้ผู้สมัครงานตอบอย่างชัดเจนนะครับ คราวนี้เวลาเราเขียนข้อคำถาม ที่เราจะเอาไปใช้ให้ผู้สมัครงานตอบเนี่ย มันก็เลยต้องเขียนออกมาเป็นข้อคำถามแล้วก็ ให้มันเข้าใจได้เป๊ะๆแล้วก็ไปกำหนดว่าแล้วจะให้เขาตอบยังไง จะให้เขาตอบโดยอิงกับค่าคะแนน 1 2 3 4 5 โดยอิงกับค่าคะแนน 1 2 3 และไอ้ค่าคะแนน 1 2 3 4 5 หรือ 1 2 3 เนี่ย มันหมายถึงยังไง เขาจึงจะไปเลือกตรงจุดนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการใช้สเกลการวัดนะฮะ สเกลการวัดที่นิยมใช้กันอยู่โดยทั่วๆไปสำหรับการทำแบบประเมินแบบทดสอบทางจิตวิทยาเนี่ยนะฮะ ผมว่า มันน่าจะนิยมกันอยู่ 3 แบบเนาะ แบบแรกคือการใช้วิธี เขาเรียกว่ากำหนดค่าประจำประโยคอะ คนที่คิดเรื่องนี้คือเทอร์สโตนนะครับ เขาเรียกว่า the method of equal appearing interval นะครับ หรือว่าใช้แบบเรียกว่าสเกลการวัดแบบเทอร์สโตนก็ได้นะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดไปพูดนะ ถ้าท่านสนใจ เกี่ยวกับเรื่องของมาตรวัดแบบเทอร์สโตนเนี่ย ท่านก็ ค้นสามารถดูได้ทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ อันที่2ครับคือเขาเรียกว่า semantic differential scale นะครับ หรือว่า วิธีการใช้คำคุณศัพท์ที่มีความหมายตรงข้ามกันแล้วมาดู นะครับ คนที่คิดเรื่องนี้คือ Professor Osgood นะครับ ดังนั้นก็จะเรียกว่า แบบประเมินของ Osgood ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่นิยมกันมากๆเลยนะ โดยเฉพาะงานวิจัยปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ที่นิยมกันก็คือใช้วิธีการประเมินค่าจากคะแนนรวม หรือทางมศบเนี่ยเขาจะเรียกว่า มาตรวัดแบบมาตรประเมินนะครับ คนที่ คิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาคือลิเคิร์ตนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านการจัดการ แล้วก็ด้านการทดสอบและการวัดทางสถิติด้วยนะครับ เราเรียกมันว่า Summated Rating Scale ของ Likert นะครับ อันหลังเนี่ยเราก็จะเป็นต้นแบบของการนำเอามาใช้วัด หรือสร้างสเกลในการวัดหรือประเมิน ใน episode จากนี้เป็นต้นไปเนี่ย มันก็จะยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องไปคุยกันเรื่องของ การสร้างข้อคำถามขึ้นมา จะสร้างข้อคำถามเพื่อจะเอาไปประเมินพฤติกรรมของผู้สมัครงานเนี่ย มันจำเป็นอย่างมากเลยครับ ที่มันจะต้อง รู้เกี่ยวกับเรื่องของสเกลการวัดซะก่อนนะครับ เอาละแล้วสเกลการวัดหน้าตามันเป็นยังไง คุ้นๆไหมครับว่าเวลาที่เราเดินเข้าไปใน ธนาคาร หรือว่าตรงเคาน์เตอร์ที่ให้บริการลูกค้าเนี่ย เห็นไหมครับว่าพอเราใช้บริการเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่าพี่กดไอ้นี่ให้หนูสักนิดนึงนะมันก็จะมี ข้อความที่เรียงไว้ ไม่ใช่ข้อความสิมันก็จะมีส่วนใหญ่มันก็จะเป็นปุ่มเนาะ แต่ก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นข้อความที่บอกว่าอ่ะพึงพอใจมากก็กดตรงนี้พึงพอใจน้อยก็กดตรงนี้พึงพอใจปานกลางก็กดตรงนี้นั่นเองนะฮะแต่ในยุคหลังๆเนี่ย visual มันก็จะได้รับความนิยมมากเนาะคือถ้าจะยิ้มปากกว้างๆเนี่ยก็จะหมายถึงให้คะแนนพึงพอใจมากที่สุดถ้าแบบทำปากเบ้แล้วก็ทำปากที่กึ่งเบ้กึ่งยิ้มเนี่ยมันก็จะหมายถึงมีความพึงพอใจน้อยหรือความพึงพอใจที่อยู่ในระดับปานกลางอ่ะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับแล้วก็ไปกดตึ้งเนี่ย จากที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นะครับนั่นแหละครับมันคือ มาตรวัดหรือว่าสเกลการวัดแบบลิเคิร์ต แต่ในงานวิจัยในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยโดยเฉพาะปริญญาโทนะครับปริญญาเอกอาจจะมีการกำหนดสเกลการวัดที่ซับซ้อนมากกว่านี้ โดยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้1 2 3 4 5 คะแนนนะครับ ถ้าจะให้5คะแนนก็มักจะหมายถึง ตามข้อความนั้นเนี่ยคุณเห็นด้วยมากที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าให้ค่าคะแนนออกมาแล้วปรากฏว่า ให้1คะแนนเนี่ยแปลว่าข้อความนั้นเนี่ยคุณเห็นด้วยน้อยที่สุดเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือถ้าบางครั้งเนี่ยข้อความมันเป็นข้อความทางลบนะครับ ถ้าเห็นด้วยมากที่สุดมันก็จะได้เท่ากับ1คะแนนถ้าเห็นด้วยน้อยที่สุดก็จะให้5คะแนนก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกัน แปลว่า เวลาที่เราตอบว่าเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันจะแทน ค่าด้วยคะแนนแล้วเราจะเอาคะแนนเนี่ยนะครับไปดูว่าแล้วตกลงแล้วผู้สมัครงานของเราได้ตามเกณฑ์ที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ไอ้แนวทางการทำข้อคำถามสัมภาษณ์เพื่อเราสร้างแบบประเมินเนี่ย เรามักจะทำสเกลการวัด สเกลการวัดก็มีอยู่หลายแบบนะครับแต่ที่นิยมกันคือสเกลการวัดของลิเคิร์ตแล้วถามว่าเวลาที่เราทำแบบ ประเมินคุณสมบัติของผู้สมัครงานหรือว่าพฤติกรรมการทำงานของผู้สมัครงานว่าตรงตาม core value ของเราหรือไม่เนี่ย เราจะไม่ได้กำหนดแบบ5ระดับมาเลยทีเดียวนะส่วนใหญ่ก็จะกำหนดแค่3ระดับอันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อไปนะครับ แต่เวลาที่เราจะสร้างข้อคำถามเพื่อเอาไปทดสอบทางสถิติเนี่ยเราอาจจะใช้สเกลการวัดสัก5ระดับ1 2 3 4 5ก็เริ่มต้นตั้งแต่เห็นด้วยน้อยที่สุดจนกระทั่งเห็นมากที่สุดนะครับแล้วเอาไปทดสอบ โดยการหาคุณภาพของเครื่องมือหรือแบบทดสอบ ที่เป็นความเที่ยงตรงและความน่าเชื่อถือ หลังจากนั้นก็ค่อยมาดูว่าตกลงแล้วเนี่ย เมื่อเราได้ ไอ้ตัวแบบวัดหรือแบบประเมินที่มันนิ่งแล้วนะครับ มันผ่านการทดสอบแล้วรายงานค่าทางสถิติออกมาได้ตามเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานทางวิชาการเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราค่อยมายุบสเกลให้มันเหลือสัก3สเกลหรือ3แบบของการวัดนะครับคือถ้าพฤติกรรมของเขาหรือเขาไม่ปฏิบัติออกมาแบบนี้เลยนะครับก็ให้0ถ้าปฏิบัติออกมาบ้างหรือไม่ปฏิบัติบ้างเนี่ยคือทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยก็ให้1คะแนนถ้าทำเป็นประจำก็ให้2คะแนนแบบเนี้ยก็จะโอเคมากขึ้นการตัดสินใจของคนก็จะ ลดความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองนะครับ การที่เราจะประเมินบุคลิกภาพก็ดี ประเมินทัศนคติ ประเมินความสนใจหรือค่านิยมของบุคคล เพื่อที่จะคัดเลือกเข้ามาทำงานกับเราเนี่ย เราอาจจะใช้ได้หลากหลายวิธีนะครับ และเมื่อต้อง ประเมินผู้สมัครงาน ซึ่งก็ คงจะต้องใช้เวลาไม่มากนัก และคงจะต้องใช้ประกอบการสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกแล้วก็ ควรจะต้องทำเป็น psychological test หรือจะเรียกว่า psychometric test ก็ได้นะครับ หรือ มันก็คือการทดสอบหรือประเมินทางจิตวิทยา และไอการที่เราจะทดสอบหรือประเมินทางจิตวิทยาตามรายการ core value หรือตาม core competency หรือจะตาม corporate culture ของเราก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เราเองเนี่ยก็ต้องกำหนด แล้วก็เลือกสเกลการวัดสักนิดหนึ่ง โดยทั่วไปก็เห็นจะนิยมใช้สเกลแบบ ประเมินค่าจากคะแนนรวมของ Likert นะครับ ซึ่งคุยกันไปแล้วว่ามัน เรียกว่า Summated Rating Scale นะครับ นั่นก็ เพราะว่าไอ้ตัวการประเมินของ Likert เนี่ยมันไม่ซับซ้อนมากเกินไปนัก สามารถทำความเข้าใจเวลาทำการประเมินได้แบบไม่ปวดหัวนะครับ และปิดท้ายตอนก่อนผมก็ได้คุยไว้ว่า เมื่อเราได้สร้างข้อคำถามขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือ เราจะต้องหาคุณภาพของเครื่องมือหรือแบบทดสอบใน 2 เรื่องครับ คือเรื่องความเที่ยงตรงที่เรียกว่า validity ของแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ความน่าเชื่อถือที่เรียกว่า reliability ก่อนที่เราจะไปจัดทำแบบทดสอบหรือแบบประเมินตามรายการ core value หรือ core competency ของเรานั่นเองนะฮะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เวลาเราประเมินความเที่ยงตรงของข้อคำถาม เราก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำหน้าที่ในการช่วยพิจารณาเนาะ ผู้เชี่ยวชาญก็จะมาประเมิน แล้วก็เราก็นำผลจากความเห็นของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปหาค่าอันหนึ่ง ที่เรียกว่าค่าความสอดคล้องกันของข้อคำถาม กับแนวคิดที่เรานำมาใช้นะครับ ง่ายๆเลยก็คือเทคนิคที่เรียกว่า Index of Congruence อันนี้เรียกชื่อง่ายๆนะครับ หรือเราเรียกว่า IOC ค่า IOC เนี่ย มีค่าเต็ม1นะครับ ถ้าหาค่าแล้วปรากฏว่ามันได้ต่ำกว่าจุด7ก็แปลว่าข้อคำถามนั้นน่ะถ้านำไปใช้แล้วไม่ดี เนื้อหาไม่ดีไม่สอดคล้องกับแนวคิดทฤษฎี ซึ่งอันเนี้ยก็จะสะท้อนได้จากความเห็นของผู้เชี่ยวชาญบอกนะฮะ ถ้าอยากต้องการผลของการทดสอบแบบแม่นๆเนี่ย คงจะต้องใช้สถิติชั้นสูงจำพวกรันมันออกมาเป็นโมเดลสมการเชิงเส้นที่เรียกว่า structural equation model อะไรประมาณนี้เลยนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ย เพื่อไม่ให้เนื้อหายืดยาวมากเกินไป และผมเองก็มีความตั้งใจว่า จะไม่ใช้เวลาเพื่อให้ท่านฟังใน episode หนึ่งใดเนี่ยมากนัก เวลาที่คุยในพอดแคสต์เพื่อไปเผยแพร่ลง YouTube เนี่ยนะครับ ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดว่า ในการทำแบบทดสอบหรือแบบประเมิน ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าแล้วแต่จะเรียกว่าอย่างไร คือจะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากเอาเข้าจริงๆมันเหมือนกับการทำวิจัยเรื่องหนึ่งเลยครับเผลอๆ การทำแบบประเมิน เพื่อที่จะทดสอบพฤติกรรมของผู้สมัครงานเนี่ยอาจจะเป็นระดับน้องๆของงานวิจัยในระดับปริญญาโทเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่า หากต้องการให้ละเอียดเราอาจจะต้องสร้างโมเดลทางสถิติที่เรียกกันว่าโมเดลเชิงเส้นเพื่อคำนวณหาค่าที่เรียกกันเป็นภาษาวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับเรียกว่า ความแม่นตรงเชิงโครงสร้างเนาะ มันคือ construct validity ซึ่งบอกว่า ไอ้โครงสร้างของสิ่งที่เราจะทดสอบหรือสิ่งที่เราต้องการประเมินเนี่ยมันสอดคล้องกับแนวคิดทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับ และเราต้องมากำหนดว่า องค์ประกอบของตัวแปรต่างๆมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างถ้าเราไม่มั่นใจ เพราะเรา ไม่ได้เอาทฤษฎีมาปรับใช้เราคงต้องหาค่าทางสถิติสักนิดหนึ่งนะครับ นั่นถึงบอกว่า เวลาที่เราจะทำแบบประเมินทางจิตวิทยาหรือแบบประเมินเพื่อทดสอบผู้สมัครงานตาม core value ของเราเนี่ย ถ้าทำมันดีๆทำมันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเนี่ยมันน้องๆของงานวิจัยเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ สำหรับท่านที่ไม่คุ้นเรื่องสถิติในการวิจัยไม่ได้จบเรื่องของการประเมินผลไม่ได้เรียนเรื่องการวิจัยซึ่งอย่างต่ำในบ้านเรานะก็คงต้องไปเรียนกันในระดับปริญญาโท ก็อาจจะงงๆสักนิดหนึ่งครับว่า เราจะต้องใช้องค์ความรู้หรือเทคนิควิธีการประมาณนี้กันเลยเหรอ ตอบตรงๆแบบไม่ต้องสงสัยกันเลยนะครับว่าถ้าต้องการคุณภาพก็ต้องทำประมาณนี้นะครับ คุณภาพเนี่ยหมายถึงความน่าเชื่อถือความแม่นตรงของตัว แบบประเมินเพื่อที่จะประเมินพฤติกรรมของผู้สมัครงานเนี่ยถ้าท่านต้องการที่มันมีคุณภาพ สามารถนำไปใช้ในการทดสอบผู้สมัครงานคนใดๆก็ได้ผลออกมาในลักษณะที่เราต้องการเนี่ย มันก็ต้องมีการทำกันประมาณนี้นะครับ อันที่จริงแล้วนะ เราต้องใช้วิธีการสถิติเนี่ย เพื่อช่วยให้เราประเมินและคัดเลือกผู้สมัครงานให้น่าเชื่อถือถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเวลาเราทำการประเมินเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารมักจะชอบถามเราเอ้ยมันน่าเชื่อถือป่ะ มันโอเคหรือเปล่า เราจะต้องไปดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า เพื่อที่จะตอบคำถามของผู้บริหารหรือแม้แต่ผู้จัดการฝ่ายงานต่างๆเนี่ยหรือตอบจิตสำนึก ในเชิงคุณภาพของเราเองก็เถอะ เราก็คงจะต้องรู้ว่า ไอ้วิธีการทางสถิติวิธีการที่นักวิชาการเขายอมรับและเขาเชื่อถือกันเนี่ยมันทำประมาณใดบ้าง แปลว่า หากเราไม่ใช้วิธีทางสถิติในการทดสอบเนี่ย เราอาจจะตอบยากเนาะว่ามันน่าเชื่อถือหรือมันเป็นอะไรไงบ้างสังเกตดูนะครับว่าผู้บริหารของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จบระดับปริญญาโทเป็นอย่างน้อยกันทั้งนั้นแหละ ยิ่งในองค์กรที่ เป็นองค์กรภาครัฐองค์กรหลายๆแห่งที่มีชื่อเสียงหน่อยเนี่ยผู้บริหารอาจจะจบระดับสูงมากกว่านั้นมีความเชี่ยวชาญเรียกว่าปังมากในเรื่องของการวิจัยเนี่ย ดังนั้นถ้าท่านไม่ทดสอบในวิธีการสถิติเนี่ยมันก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ เคยมีครั้งหนึ่งครับองค์กรแห่งหนึ่งเนี่ยอยากจะทำแบบประเมินเพื่อดูว่าคนทำงานมีลักษณะอย่างที่ต้องการประเมินหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าผู้บริหารให้น้องคนหนึ่งซึ่งเป็นบัณฑิตจบใหม่ระดับปริญญาตรีเลยนะ แม้แต่จบจากเมืองนอกนะครับมาทำแบบประเมินแล้วเอามาให้ผมในฐานะที่เชิญผมไปเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำให้ไอเดีย แล้วก็ให้ข้อเสนอในการปรับปรุงเนี่ย ผมก็ถามน้องไปว่า ได้ข้อคำถามเพื่อมาประเมินพนักงาน หรือในอนาคตที่จะนำไปใช้ประเมินผู้สมัครงานได้อย่างไรคำตอบที่ได้รับคือไปอ่านบทความเรื่องหนึ่งแล้วเขาชอบครับ เขาชอบเพราะเห็นรายการทักษะและพฤติกรรมคนทำงานมันน่าจะใช่เลย ก็เลยไปคิดว่าไอ้ความเป็นคนทำงานแบบเนี้ยเช่นทำงานเป็นทีมแล้วมันน่าจะเป็นคนประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปเขียนทำแบบทดสอบ โดยให้คำตอบ ให้ผู้ที่สมัครงานน่ะหรือคนที่ตอบเนี่ยตอบมาว่า เป็นคนที่มีลักษณะอย่างตนเองหรือไม่ ถ้าตรงสัก3เรื่องใน5เรื่องก็ถือว่าผ่านการพิจารณา บอกตรงๆนะครับว่ามันไม่น่าจะใช่แบบนี้เนาะ มันน่าจะเป็นที่มาที่ไป ที่มันน่าจะรัดกุมชัดเจนมากกว่านี้ ภาษาของทางเทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเองอ่ะเป็น authority หรือได้ชื่อว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆหรือเปล่า ที่จะเลือก หรือแม้แต่บทความที่ไปอ่านมาเนี่ยคนเขียนเนี่ย authority ในเรื่องนั้นหรือเปล่า ถึงเขาเขียนออกมาเนี่ยตัวชี้วัด พฤติกรรม ที่เราจะต้องเอามาใช้สำหรับการทำแบบ ทดสอบหรือแบบประเมินเนี่ยมันน่าเชื่อถือในทางสถิติหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งนะครับว่า มีความสำคัญมากที่เราต้องดูนะครับว่า ไอ้ตัวสิ่งที่เราเลือกนำมา จัดใช้สำหรับการประเมินหรือทดสอบผู้สมัครงานเนี่ย มันดูดีหรือเปล่า มันน่าเชื่อถือหรือเปล่า มันมาจากแนวคิดทฤษฎีอะไรหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราไม่เอาแนวคิดทฤษฎีอะไรเข้ามาเนี่ย เราจะสร้างมันเอง เราคงต้องมีการทดสอบทางสถิตินิดนึง วิธีการทดสอบทางสถิติเนี่ย ก็มีตั้งแต่การทดสอบที่เรียกว่า exploratory factor analysis หรือ การทำการวิเคราะห์องค์ประกอบตัวแปรในเชิงสำรวจ แต่ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีมาอ้างอิง เพื่อให้มันน่าเชื่อถือ เราก็ต้องไปทำ confirmatory factor analysis หรือการวิเคราะห์องค์ประกอบในเชิงยืนยัน เพื่อดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไอ้องค์ประกอบตัวแปรต่างๆ ที่เรานำมาใช้ในการวิเคราะห์และทดสอบผู้สมัครงานเนี่ย มันโอเคหรือเปล่าในเชิงสถิตินะครับ จะเห็นว่าย้ำนะฮะว่าการทำแบบทดสอบแบบประเมินผู้สมัครงานเนี่ย โดยเฉพาะที่เราต้องการประเมินตามพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเนาะมันต้องมีการทดสอบทางสถิติเพื่อดู reliability กับ validity ของมันสักหน่อยหนึ่ง นะครับ ทำแบบนี้ได้เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพเลย แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า ไอ้ความยากแบบนี้มันคือสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้เนาะถ้าท่านจะทำ ถ้าท่านไม่ทำเอง บริษัทเรามีสตางค์เนี่ยเราก็จ้างที่ปรึกษาหรือจ้างผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยทำให้ แต่มันก็คือต้นทุนที่ต้องจ่ายไป มันก็อาจตอบโจทย์อะไรบางอย่างกับผู้บริหารไม่ได้ โดยเฉพาะในภาวะที่ ผู้บริหารต้องการที่จะประหยัดหรือ save ต้นทุนเนี่ย มันอาจจะต้องทำเอง เมื่อทำเองก็ต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายแบบนี้แหละครับ แต่แน่นอนมันไม่ยากเกินไปที่ท่านจะได้เรียนรู้และไปทดลองทำครับ คราวนี้ก็อยากจะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับว่า สมมติว่าผมต้องการที่จะประเมิน พฤติกรรมการทำงานเป็นทีมของผู้สมัครงาน ผมก็ไป list ออกมาเลยว่า ผู้สมัครงานเนี่ยจะต้องตอบในเรื่องต่างๆตามตัวเลือกดังต่อไปนี้แหละครับ ยกตัวอย่างเช่น 1. เวลาที่คุณทำงานคนอื่นเนี่ย คุณจะพยายามทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของงานให้ชัดเจนเสมอ คุณปฏิบัติบ่อยครั้งแค่ไหน คุณปฏิบัติบางครั้งหรือไม่ปฏิบัติเรื่องนี้เลย อันที่ 2 เมื่อคุณต้องทำงานกับคนอื่นในทีม คุณจะทำความเข้าใจความต้องการคนอื่นเสมอ คุณปฏิบัติบ่อยครั้ง ปฏิบัติเป็นบางครั้งหรือไม่ปฏิบัติเลยตอบมา ข้อที่ 3 เมื่อไม่เข้าใจเรื่องใด คุณจะไปพูดคุยกับคนอื่นที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจ เพื่อไม่ให้ทำงานของทีมหรือทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายจากทีมเนี่ยผิดพลาด คุณปฏิบัติบ่อยครั้ง ปฏิบัติเป็นบางครั้งหรือไม่ปฏิบัติเลย พอท่านได้ยินว่าปฏิบัติบ่อยครั้ง ปฏิบัติเป็นบางครั้งหรือไม่ปฏิบัติเลย อันนี้แหละครับ คือส่วนที่ท่านจะให้ผู้สมัครงานเนี่ยเขาตอบกลับมาว่า ตามรายการข้อคำถามที่เรากำหนดมาเป็นตัวชี้วัด ของพฤติกรรมของการทำงานเป็นทีมเนี่ยเขาปฏิบัติถี่บ่อยมากน้อยเพียงใด ถ้าเขาปฏิบัติบ่อยครั้งอาจจะให้2คะแนน ปฏิบัติบางครั้งอาจจะให้1คะแนน ไม่ปฏิบัติเลยอาจจะให้0คะแนน ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อยไปเทียบกับค่าคะแนนรวมของ พฤติกรรมทุกๆตัวที่เราต้องการที่จะประเมินจากผู้สมัครงานดูก็ได้นะครับ ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่า เนื่องจากการทำงานเป็นทีมเราก็นั่งนึกเอาเราก็นั่งคิดเอาเนาะ ว่าพฤติกรรมของการทำงานเป็นทีมมันน่าจะประมาณนี้แหละ มันจึงน่าสนใจว่าจริงๆแล้วอ่ะ การทำงานเป็นทีมมันคืออะไรกันแน่ครับ การทำงานเป็นทีมมันมีความหมายแล้วก็พฤติกรรมที่บ่งชี้หรือตัวชี้วัดพฤติกรรมของการทำงานเป็นทีมมีแค่นี้ใช่ไหม พฤติกรรมที่ว่านี้เอามาจากไหน ใครเป็นคนที่บอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่ มันโอเคหรือไม่โอเค มันน่าเชื่อถือได้หรือไม่ หรือว่าถ้าจะเอาแนวคิดของการทำงานเป็นทีม มาจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งสมมติว่าเป็นดร. A ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำงานเป็นทีม มีผลงานเขียนมีหนังสือมีงานวิจัยเยอะแยะ ที่สนับสนุนเนี่ย แล้ว น่าสนใจต่อนั้นก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่า พฤติกรรมการทำงานเป็นทีมที่เอามาจากหนังสือจากดร. A ที่ว่าเนี่ยมันจะใช้ได้จริงกับองค์กรของท่าน หรือองค์กรของเราต้องการพฤติกรรมการทำงานเป็นทีมแบบนี้หรือเปล่า เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจยังมีเพิ่มเติมอีกนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราประเมิน 3 เรื่องนี้จากผู้สมัครงาน ซึ่งเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการ น่าสนใจว่าแล้วคนที่เป็นหัวหน้างานหัวหน้าทีมล่ะ จะต้องประเมินในเรื่องต่างๆแบบนี้หรือไม่ นี่คือตัวอย่าง ของข้อสงสัยที่เกิดขึ้น จากการที่ เราไปเอาพฤติกรรมการทำงานเป็นทีมกับตัวชี้วัดจากที่ไหนมาก็ไม่รู้ หรือแม้แต่เราจะเอามาจากตำราที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เอามาจากผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าดร. A ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ชื่อสมมุติ มันก็น่าสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ย มันเอาไปใช้กับองค์กรของเราได้จริงหรือเปล่า นั่นแหละครับคือเหตุผลว่า ทำไมแม้เราจะ เอาแนวคิดทฤษฎีใดๆมา เราจะเอา พนักงานที่ได้ชื่อว่าทำงานเป็นทีมมาระดมสมองกัน หรือจะไปสอบถามจากผู้บริหารก็สุดแท้แต่จะใช้วิธีการแบบไหนว่า พฤติกรรมการทำงานเป็นทีมที่ผู้บริหารพึงประสงค์มันน่าจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยยกตัวอย่างนะ เราเองก็ต้องมาทดสอบเพื่อดูให้มันชัวร์ให้มันแม่นว่ามันเป็นพฤติกรรมการทำงานเป็นทีมที่เราต้องการจริงๆเนี่ยแหละครับคือความยากของการทำ psychometric test หรือความยากของการที่จะทำแบบประเมินทางจิตวิทยาเพื่อทดสอบให้เห็นว่าผู้สมัครงานมีพฤติกรรมอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า นี่ขนาดว่าโดยส่วนตัวผมนะ ผมจบปริญญาเอกมา ผมคิดว่าตัวเองยังไม่ได้รู้ลึกในเรื่องต่างๆเหล่านี้เลยนะเพราะมันก็ยากจะให้ทำทีไรจะให้ดูทีไร มันก็ยากทุกๆครั้งนะครับโดยเฉพาะถ้าต้องไปเมินโดยใช้สถิติชั้นสูงเพื่อให้มันมีความ น่าเชื่อถือเพื่อให้มันมีความแม่นตรงสูงๆอย่างเงี้ยอันนี้ยิ่งเป็นเรื่องยากแต่มันไม่ยากแน่ๆครับหากได้ลองลงมือทำแล้วก็ เรียนรู้กับมันสักนิดหนึ่งว่าวิธีการทำเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างหรือหาผู้เชี่ยวชาญ มาคอยให้คำปรึกษามาคอยให้คำแนะนำมันก็ใช้ได้ครับ สิ่งที่ผมต้องการ ที่จะสื่อให้เห็นภาพในกรณีนี้ผมต้องการเน้นตรงนี้ครับว่า เมื่อองค์กรของท่านต้องการทำแบบประเมินทางจิตวิทยาเพื่อทดสอบหรือประเมินผู้สมัครงานเนี่ย ท่านจะต้องตกผลึกซะก่อนครับว่าไอ้รายการพฤติกรรมการทำงานที่ท่านต้องการนำมาใช้ประเมินเนี่ย มันคือเรื่องใด แต่ละเรื่องรายการประเมินมันมีความหมายว่าอย่างไรและแต่ละรายการประเมินเนี่ยนะครับตัวชี้วัดพฤติกรรมมันเป็นอย่างไรบ้างเพราะเราจะใช้ตัวชี้วัดพฤติกรรมเนี่ย ไป สำหรับการทำข้อคำถามเพื่อใช้ทดสอบผู้สมัครงานหรือประเมินผู้สมัครงาน และที่สำคัญมากเลยก็คือ ไอ้การทดสอบหรือประเมินผู้สมัครงานเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับระดับของผู้สมัครงานด้วยบางคนเป็นระดับปฏิบัติการ บางคนเป็นระดับหัวหน้างานหัวหน้าทีมบางคนเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยมันควรจะต้องมีการประเมินที่แตกต่างกันถูกต้องไหมครับ นั่นแหละครับคือเหตุผลอันหนึ่งว่า ถ้าองค์กรมี competency ที่แบบว่า มันจะต้องมีชื่อ competency มีความหมายมีตัวชี้วัด competency ที่มักจะแยกตามระดับของพนักงาน และอิงหรือว่าอิงกับความเชี่ยวชาญของพนักงานแบบเนี้ย เราก็จะเอาตัวชี้วัดพฤติกรรมตาม competency เนี่ย มาใช้เพื่อ การทำแบบทดสอบหรือการสร้างแบบประเมิน กับผู้สมัครงานได้เลย ก็ไม่ต้องมานั่งคิดใหม่ เพียงแต่ไปทำการทดสอบทางสถิติให้มันดูน่าเชื่อถือมันมีความแม่นตรงเท่านั้นเองก็ช่วยได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าการทำแบบประเมินทางจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ยากเกินไปนะครับ ขอให้ท่านพยายามเรียนรู้ฝึกฝนมันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรชัดๆเป๊ะๆเนี่ย มันอยู่ในวิสัยที่เราเรียนรู้ได้ครับ ไม่ยากมากเกินไปนะครับ สำคัญมากคือต้องลอง ลงมือทำให้เห็นผลครับ อย่าลืมติดตามใน episode หน้าต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ